ลมจากทุ่งนาพัดวูบเข้ามาในศาลาเก่า ผมยกมือลูบต้นคอ ขนอ่อนลุกชันอย่างไม่มีเหตุผล ทั้งที่อากาศอบอ้าว เมื่อคืนผมฝันร้าย ฝันถึงระฆังแตก ระฆังใหญ่ที่ห้อยอยู่บนหอระฆังเก่าแก่กลางเมืองลพบุรี เพื่อนมันเล่าให้ฟังว่า คืนเดือนมืด ถ้าใครผิดคำสาบานที่เคยให้ไว้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ระฆังจะดังขึ้นเอง แม้จะแตกหักไปแล้วก็ตาม สามครั้ง มันจะกระทบกันเองสามครั้ง แล้วเรียกชื่อคนที่ผิดสัตย์ ผมหัวเราะเยาะ แต่ในใจกลับเต้นไม่เป็นจังหวะ ผมสาบานอะไรไว้ที่นี่นะ นานมาแล้ว นานจนลืมไปแล้วจริงๆ แสงจันทร์ส่องลอดช่องหน้าต่างศาลาเป็นทางยาว ฝุ่นละอองลอยคว้างในอากาศ ผมเดินไปหยุดตรงนั้น รู้สึกเหมือนมีใครกำลังจ้องมองอยู่ เสียงหาหอนแว่วมาแต่ไกล โหยหวน ราวกับกำลังร่ำไห้ ผมก้าวเท้าออกจากศาลา เดินลัดเลาะไปตามทางเดินแคบๆ มุ่งหน้าไปยังหอระฆังเก่าแก่ ผมต้องไปดูให้เห็นกับตา ยิ่งเข้าใกล้ ยิ่งรู้สึกถึงความเย็นเยียบที่แผ่ซ่านออกมา หอระฆังสูงตระหง่านอยู่เบื้องหน้า เงาทะมึนปกคลุมไปทั่วบริเวณ ลมพัดแรงขึ้นจนได้ยินเสียงหวีดหวิว เงียบ เงียบจนน่าขนลุก แล้วผมก็ได้ยิน กริ๋ง เสียงเล็กๆ เหมือนโลหะกระทบกันเบาๆ ดังมาจากข้างบน ผมเงยหน้าขึ้นมอง ในความมืดนั้น ผมเห็นเพียงเงาของระฆังที่แตกหัก กริ๋ง กริ๋ง เสียงดังขึ้นอีกสองครั้ง ถี่รัว แล้วเสียงสุดท้ายก็ดังขึ้น กริ๋ง พร้อมกับเสียงกระซิบแผ่วเบาที่ข้างหู สมชาย ผมรีบหันขวับไปมอง ไม่มีใคร แต่เมื่อผมก้มลงมองเสื้อตัวเอง รอยฝุ่นขาวเป็นรูปมือปรากฏอยู่บนหลังเสื้อของผม